วิธีการใช้อำนาจบุญแก้กรรมเก่า กับปัญหาชีวิตที่รุมเร้า มรสุมเข้ามาในชีวิต การงานติดขัดชีวิตไม่ราบรื่น สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ และในโลกทิพย์ล้วนมีส่วนสัมพันธ์ถึงการในเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่ตลอดเวลา ในการเวียนว่ายตายเกิดไปไปมามา จะหาที่ไม่เคยเป็นญาติ ไม่เคยเป็นเพื่อน ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันนั้นไม่มี ชีวิตของทุกคนจึงล้วนมีความสัมพันธ์กันไม่มากก็น้อย ทั้งในส่วนดีมากและดีน้อย ทั้งในส่วนเลวมากและเลวน้อย ทั้งในส่วนที่ทำให้เกิดความเครียดแค้นชิงชัง และชิงน้อย ทั้งในส่วนที่รักกัน อุปการะมากและน้อยตามกรณี การเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ส่วนหนึ่งเกิดจากผลแห่งกรรมในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ อีกส่วนหนึ่งได้รับเหตุปัจจัยกระทบจากสิ่งรอบข้าง อีกส่วนหนึ่งเกิดจากการกระทำของวิญญาณลี้ลับที่เรามองไม่เห็น เช่น เทวดาช่วยเหลือ เทวดาให้โทษ ผีให้โทษ เจ้ากรรมนายเวรที่เคยเครียดแค้นชิงชังให้โทษ ในคนทุกคน สัตว์ทุกตัวจะมีเทวดารักษาอย่างน้อยสององค์ เทวดาประจำตัวนี้แหละที่มีอิทธิพลต่อเราอย่างคาดหวังไม่ถึง บ้างก็ชอบช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จ หรือช่วยปกป้องคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายที่น่าหวาดเสียว มาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งบางทีเราก็ยกให้เป็นอานุภาพของวัตถุมงคลที่แขวนคอ เด็กน้อยบางคนแม้ไม่มีวัตถุมงคลแขวนคอเลย แต่ตกบ้านตกเรือน ด้วยความซุกซนแต่ก็ไม่ได้รับอันตราย เพราะเหมือนมีใครมาอุ้มไว้ก่อนที่จะตกพื้น ก็มี บุคคลบางคนไม่มีวัตถุมงคลติดตัวเลย แต่สามารถหลุดพ้น จากอุบัติเหตุและการดักทำร้ายของศัตรูได้อย่างปาฏิหาริย์นั่นคือการปกปักรักษาจากเทวดาประจำตัวเขาหรือญาติในโลกทิพย์ของเขาในเรื่องกฎของกรรมชาวพุทธคงไม่มีใครปฏิเสธเมื่อตนเองกำลังเดือดร้อนกำลังเครียดหรือกำลังทุกข์ทรมานในเรื่องใดๆที่จำต้องยอมทนอย่างไม่มีทางเลือกหลายๆท่านมักจะเจาะจงนึกคิด แต่เพียงว่าจะขอรับชะตากรรมนั้นหวังจะชดใช้ให้มันหมดเวรหมดกรรมจบๆกันไป การคิดเช่นนี้ดูจะเข้าท่าตามหลักการยอมรับในกฎของกรรมแต่จะออกหยาบและดูโอกาสปิดช่องทางของตนอย่างสิ้นเชิงท่านพระอาจารย์กล่าวว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันยังมีทางออกมีอีกหลายทางที่แสนจะง่ายทั้งๆที่เรามีทางเลือกที่จะยอมรับในผลแห่งกรรม ด้วยวิธีของตนเองได้ทั้งนั้นที่เรามีวิธีชำระล้างหนี้แค้นหนี้กรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเขา โดยที่เราไม่ได้เบี้ยวหนี้ โดยที่เรายังเคารพในกฎของกรรม โดยที่เราไม่ต้องทุกข์ทรมาน ไม่ต้องกุ้มไม่ต้องเครียด ขณะเดียวกันเจ้ากรรมนายเวรของเขาก็พอใจกับประโยชน์สุขนี้อย่างเต็มที่ ความเครียดแค้นพยาบาทอะไรต่างๆที่มีต่อเราก็จางหายสิ้นไปวิธีการทำบุญให้เกิดสำฤทธิ์ผล พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่มาแห่งบุญไว้สามประการย่อๆดังนี้คือ หนึ่ง บุญเกิดจากการให้ทาน สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล สาม บุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจการสร้างความดีทุกประการนั้น ล้วนเป็นแหล่งแห่งเกิดบุญกุศลทั้งสิ้นแล้วก่อให้เกิดอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเรื่องบุญ อันเกิดจากการให้ทานเมื่อถวายของแด่พระภิกษุสงฆ์หรือให้สิ่งของแก่ใคร ไม่ว่าจะเป็นคนแก่พ่อแม่ พี่น้องญาติมิตรแม้เอาข้าวให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ขณะนั้นจะเกิดการกระแสบุญเป็นแสงเรืองรองแผ่ออกจากผู้ที่ให้ทันทีและเพียงไม่กี่วินาทีที่แสงนี้จะพุ่งหายไป เบื้องบนแล้วสะสมเป็นกองบุญ ของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้นจึงขอเน้นย้ำหลักสำคัญที่สุดว่าขณะของหลุดจากมือเมื่อใส่บาตรถวายของให้แก่พระสงฆ์หรือ ให้ของแก่ใครก็ตาม เราต้องอธิษฐานจิตแผ่บุญในทันที อย่ามัวไปรอแผ่บุญตอนพระสวดยถาสัพพี เนื่องจากการแผ่ให้ตอนพระยถาอย่างที่เคยปฏิบัติกันมานั้นผิด เพราะกระแสบุญที่เลือนจาง หายไปอยู่ในสวรรค์หมดแล้ว ต้องให้คิดแผ่บุญในทันทีทันใดว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาพูดผีปีศาจ ครุฑ นาค ยักษ์ ที่สถิตอยู่ในสถานที่ เรือน สวน ไร่นา หรือเคหสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องไหน บุญอันเกิดจากการภาวนาให้อธิษฐานก่อน เช่นว่า ขอบุญที่เกิดจากการภาวนาต่อไปนี้ ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเราจะให้ใครก็อธิษฐานเอาเอง แล้วก็เริ่มภาวนาได้เลย หลังจากเลิกภาวนาก็ให้อุทิศบุญส่วนบุญนี้ ไปอีกครั้งหนึ่ง บุญที่เกิดจากการภาวนานี้จะมีพลานุภาพแรง ยิ่งกว่าบุญจากการให้ทานมาก ฉะนั้นพวกพูดผีชั้นต่ำมักจะรับไม่ค่อยได้ เราต้องเปิดช่องไว้ภาวนาเขาจะเตรียมรับตามกำลังความสามารถของตนเอง เพราะถ้าหากจะให้ตอนที่ภาวนาเสร็จ แล้วจึงให้ก็เปรียบเสมือนปล่อยน้ำที่พุ่งจากท่อดับเพลิง แต่เขาเอาภาชนะที่ไม่เหมาะสมมารับ เขาก็จะไม่ได้รับอย่างต่อเนื่องและไม่เต็มที่ บุญอันเกิดจากการรักษาศีล การทำบุญด้วยการตั้งใจรักษาศีล ก็ย่อมเกิดบุญกุศลขึ้นเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่ระลึกนึกถึงศีลที่ตัวเองรักษาก็ดีแล้ว ไม่ต่างด่างพ้อย ก็สามารถอธิษฐานส่งบุญได้ว่าบุญที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลนี้ จงถึงแก่ หรือในการทำความดีทุกอย่าง เช่นแม้แต่การพูดให้เขาได้สตินึกคิด การช่วยเหลือคน การได้ทำประโยชน์ส่วนรวม ย่อมก่อให้เกิดความปิติยินดี นั่นแหละคือบุญให้รีบส่งบุญถึงผู้ที่เราต้องการให้บุญทันที ปัญหาข้อกรรมที่ได้กล่าวมาแก้ด้วยบุญทั้งสิ้น ให้เราหมั่นในการให้ทานและรักษาศีล และการภาวนาอบรมจิตใจ สามารถแก้กรรมได้ทุกกรรม ดังคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ สาธุ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ